สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหานะคะ คุณลูกค้าค่ะชุดผ้าไทยผ้าทอ ชุดผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชื่นชอบสนใจนะคะทรงเสื้อที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะสั่งตัดกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะ ราคานะคะ 1,390 บาท 1,390 บาทนะคะจากปกติ 1,590 บาทนะคุณลูกค้าคะเสื้อนะคะวันนี้ใส่อยู่นะคะ จะเป็นคอจีนตั้งนะคะ สีขาว สีขาวงาช้างนะคะ สีขาวงาช้างมันจะเป็นแบบว่าสีขาวออกเหลืองออกครีมๆนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าคะสวมใส่นะคะกับผ้าถุงผ้าไทย ผ้าถุงผ้าไทยค่ะลายแพรวาสีชมพูบานเย็น สีชมพูบานเย็นนะคะ คุณลูกค้าขาใส่เอวนะคะนุ่มใส่เอว 30 สะโพก 40 แล้วก็ความยาวอยู่ที่ 35 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะสั่งตัดกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยเนาะสนใจนะคะ สนใจสั่งตัดสั่งซื้อนะคะ สินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าโทรเข้ามาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยเนาะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 นะคะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะ สนใจนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยผ้าถุงผ้าไทยนะคะ ผ้านี่เลยค่ะ คุณลูกค้าขาราคาค่ะ ราคาผืนละ 1,490 บาท 1,490 บาท คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย แจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นฟรีสะโพกเลย เป็นฟรีสะโพกใส่ง่ายนะคะ คุณลูกค้าขาสีม่วงจ้ะ รับสีม่วงแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ รับสีม่วงแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นทางด้านสีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าน้ำทะเลสวยๆ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยเนาะ เดี๋ยวทางร้านบริการติดตะขอให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้าจ๋า นี่เลยค่ะ สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินลายแพรวาค่ะ สีน้ำเงินลายแพรวาค่ะ คุณลูกค้าคะผ้าถุงผ้าไทยผ้าถุงราคาจัดโปรเลยนะ 1,490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะคุณลูกค้านะคะ แจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านบริการติดตะขอให้ฟรี เดี๋ยวทางร้านบริการติดตะขอให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้านะสวยมากๆเลยนะ ต่อไปค่ะคุณลูกค้าค่ะสีเหลืองทอง รับสีเหลืองทองแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ สวมใส่กับเสื้อสีขาวได้เลยค่ะ สั่งซื้อนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยแบบนี้ใช่ไหมไปใส่กับเสื้อสีขาวที่เรามีอยู่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ผ้าฝ้ายผ้าไหมใส่ได้เลยจ้ะสีเหลืองทองจ้ะสีเหลืองทองสวยๆเลยค่ะนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยรับผืนไหนเพิ่มเติมดีคะรับเพิ่มเติมผืนไหนดีคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวดูให้นะคะ ต้องเขียนก่อน โอเคเดี๋ยวต้องแขวนให้ดูนะ นี่จ้ะสีเหลืองทองนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นสีเทาเข้ม สีเทาเข้มผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ 1,490 บาท จากปกตินะ 1,790 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่เลยค่ะ สีชมพู สีชมพูหวานๆ สีชมพูสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยสวยไหมพี่จ๋า นี่ค่ะ สั่งผ้านะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะ ราคาผืนละ 990 บาท ราคาผืนละ 990 บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจเนาะสั่งซื้อนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าราชินี สีฟ้าราชินีค่ะ คุณลูกค้าจ๋ารับสีฟ้าราชินีนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าค่ะ 1,490 บาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวที่คุณลูกค้าใส่เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ คุณลูกค้าคะสั่งซื้อสินค้าง่ายๆนะคะ เพียงแค่โทรมาค่ะ 0890416008 หรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ 0890416008 เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยค่ะเนาะคิดถึงผ้าไทยสวยๆนะคะ ชื่นชอบนะคะ ที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ คุณพี่ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มติดตะขอให้ฟรี บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าถุงแบบป้าย free size นะ เป็นผ้าถุงแบบป้าย free size ฟรีสะโพกนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลย แจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย 28 30 32 34 แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ สูงสุดจนถึงเอว 36 เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ สั่งซื้อสินค้ากันเยอะๆเลยนะ วันนี้มีของแถมแบบจุใจด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะช็อปครบทุก 500 บาทช็อปครบทุก 500 บาท แถมนะคะ มีของแถม 1 ชิ้นนะคะ 1,400 บาท 1,490 บาท รับไปเลย 3 ชิ้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะช็อปครบทุก 500 บาท แถมฟรีเลย มีของแถมให้ด้วยนะ โปรโมชั่นจุใจนะคะ ที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เฉพาะสัปดาห์สุดท้ายนี้นะคะ คุณลูกค้าคะช็อปครบทุก 500 บาท มีของขวัญของฝากแถมให้ด้วย 1 ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าคะสามารถสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านของเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหน แจ้งได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะหรือว่าจะเป็นผ้าทอมือด้านบน จะเป็นลายดอกพิกุลนะคะ สีฟ้าน้ำทะเล สีกรมนะคะ สีน้ำเงินเข้มเนาะแล้วก็สีแดงค่ะ รับผืนไหนดีคะ 1,590 บาทนะแถมของชิ้น แถมของฝากให้เลย 3 ชิ้นเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ หรือว่านะคะถ้าเป็นผ้าทอมือรุ่นนั้นเนาะนุ่มนะคะ จะเป็นแถมตะกร้ารุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าแจ้งได้เลยเนาะจะรับเป็นของชำร่วย 3 ชิ้น หรือว่าจะรับเป็นตะกร้า 1 ใบได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ ที่เป็นผ้าทอมืออยู่ทางด้านหลังนะ ที่เป็นผ้าทอมือสีตะกอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนเนาะคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามโทรมานะจ๊ะ 0890416008 สวัสดีค่ะ